โอ้ยครับก็อยู่ผม TEENZING ผมก็หลังจากที่เอ่อช่องเราโดนแบนไปเจ็ดวันนะก็หายไปนานแล้วผมก็คิดถึงคนดูคนหน้าหีทุกคนด้วยนะผมก็
โอ้โห
ก็คิดถึงนะผมถึงแบบยังไงล่ะก็ไปอัดคลิปมาเนาะเออ
ใช่ใช่
อัดคลิปแบบอัดคลิปรอไว้เลยอ่ะรอลงไว้เลยใช่
ใช่แล้ว ใช่แล้วจ้ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะลงเนาะลงลงคลิปนั่นแหละเออเพราะว่า
ใช่
ช่องมันแบบเปิดให้ลงคลิปได้แล้วนะเพราะว่าโดนแบนไปเพราะว่าเอาหนังโป๊ลงไปนะทุกคน
ใช่
ไม่น่าเอาหนังโป๊ลงไปใน YouTube เลย
บอกแล้วทีน
โอ้
สวิงกิ้งกลางป่าน่ะบอกแล้วอย่าเอาลง
สวิงเงี้ยว่ะโอ้ไม่น่าเลย โดนแบนเจ็ดวันแหละทุกคนอู้ โคตรแมงติดเหลือง
เซ็งไหม
มาวันนี้เอาก็หลังจากที่หายไปเจ็ดวันแล้วก็ได้จัดท่อโบมาใหม่นะทุกคน
เซ็งไหม เฮ้ยจริงอ่ะ
ได้ยิง
จริงอ่ะ
นี่
กูบอก ให้ทายราคาประมาณ มือสองใช่ไหมตอนนี้
มือสองครับรู้ไหมราคากี่บาท
สองพันห้าเอาสองพันห้าเอาทายเออ
สองพันห้า ขายขายสองพันห้า
ดูดิสภาพดูดูสภาพ
ใช่ครับโคตรใหม่
ดูดิ
คอสปริงเนี่ย
ผมว่าสองพันห้าเอา
ใช่ครับมันสูง
คุณซื้อมาสองพันห้าใช่ไหม
ใช่ครับสูงมาก
จริงอ่ะ
สูงมาก
เอาดีๆบอกเขาไปราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อนราคาเท่าไหร่
เฮ้ย
เอา
ตกใจเบิด
เดี๋ยวโอเคตัดไปนะครับผมก็ตำรวจมา โอเคครับก็เมื่อกี้ก็ตำรวจเขามา
ใช่
สอบถามนิดหนึ่งครับผมว่ามาทำอะไรมาโยนของอะไรหรือเปล่านะ
นะครับ
ก็บอกว่าเออมาทำงานเนาะ
ไม่ใช่หรอก ก็บอกบอกซื้อมาเท่าไหร่เอ้าทอโบเนี่ยเอา
พันหกนะครับผม
พันหกเออคิดดูดิ
มันหิวมาก
เขาหิวหรือเปล่าเพื่อนๆของแท้นะของแท้
ร้อนเงินหรือเปล่า
อันนี้ก็แบบถามพี่พี่คนนั้นแล้วใช่ไหม
ถามพี่ป๊อกแล้วก็ว่าเออเขาก็ว่าเออของปลอมนะเออไม่ใช่ของแท้นะผมของแท้ของแท้
พี่ป๊อก ฮะ อันนี้ของแท้ของแท้เนี่ย เชื่อไหมว่าเอาไปขายใหม่ได้ประมาณสองพันกว่า
ใช่ครับเอาไปทำสีใหม่ขายได้สองพันห้า
ใช่แล้ว
ใช่
คือแบบคอใหม่ๆเนาะที่เนาะ แล้วที่เป็นอะไรเนี่ย
ฮะ
แล้วนี่จะไปทำอะไรมาให้ดูท่อให้เฉยนี่นะ
มาออกตัวด้วยครับมา
เฮ้ย
มาผมถือกล้องเองไป
ผมอีกแล้วเลย
ออกตัว ใช่คุณเอ้ยเอ้ยเหยียบเหยียบตีนหมา
ผมจะชนหมาวัน วันนี้เราจะมาโชว์ชนหมาเลยครับผมเพื่อน
สู้ขึ้นมา อ๋อเดี๋ยวกูไปผดเด้อ
สามสามสาม
สาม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  เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราจะมาเซล
สามคูณสามจับคนเหรอ
เดี๋ยวไม่เซล ไปครับ ไปครับก็รถไปแล้ว โอ้ ท่อโบแม่งแรงจัดวะ <laughs> วัยรุ่นดอกยางหมดนะทุกคน <laughs> หาลายเปลี่ยนยางอีกแล้ว เดี๋ยวเรามาถ่ายตรงนี้ โอ้ไม่ไหววะ ทำไมมันเลื่อนอย่าง
ไม่กี่ดินเว้ย
มันเลื่อนเนาะ
หากี่ดิน
เดี๋ยวเอาเอา
ได้เราไปก่อน
<laughs> วัยรุ่นดอกยางหมดนะทุกคน
ไปรุ่นดอกยางหมด
เดี๋ยวให้รถเขาไปก่อน
แรงไหมเอ้ยแรงเนาะ
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายท่อโบนี่มาแรงเนาะ
ท่อท่อนี่แรงเนาะ
เออวะ
เออว่ะท่อท่อนี่แรงเลย
รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันเปิดดีขึ้นเนาะ
เออมันเปิดดีขึ้น
ใช่ใช่
แบบคอคอไม่อั้นเนาะ
ใช่ใช่
มันไม่อั้นเหมือนท่อตัวนี้นะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวคนหาไปแลกคออะไรนะ
ใช่ใช่โอ้แบบมันเปิดแบบมันมาเนาะ
ใช่เปิดแบบป๊าดไปเลยเนาะ
มันไม่อั้นนะ
ก็ว่าอยู่ทำไมทำไมพี่ พี่นัทถึงเรียกออสบู
ใช่แล้วจ้ะ แล้วแกก็ไม่ลงคลิปด้วย
ใช่ เอาลงเอาตรงนี้ ท่อท่อนี้ท่อโบโคตรแรงอ่ะทุกคน โคตรแรงอ่ะท่อโบ
อะไรนะ
ใช่ โห รถรถก็มานะ
อย่าเอาตรงไกลๆเหรอตรงนู้นมันวิ่งได้ไหมวะ
น่าจะได้อยู่มั้ง
แล้ว stop ก่อนก็ได้ stop
stop ก่อนนะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาลองตรงใหม่นะครับผม เออ สุดอะ ท่อโบนี่โคตรแรงอ่ะทุกคนมันต่างกันแบบคอธรรมดามากอะนะ ก็ว่าอยู่ทำไมพี่ป๊อกเขาแนะนำเขาแนะนำว่าให้ให้ให้เอาคอสปริงดีกว่า โอ้ <laughs> พูดแบบแรงอ่ะ
โอเค
เฮ้ยแบบแรงอ่ะ
เร็วโทษ
พูดผมว่าท่อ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 มันก็ส่งผลเหมือนกันเนาะ
เปิดเปิดแรงว่ะเนาะ
เออท่อท่อท่อนี้ก็ส่งผลเนาะ
ใช่ใช่เปิดแรงกว่าเดิมเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวเราจะให้ฟังรอบตัดนะเดี๋ยวก็จะปิดคลิปไปนะเดี๋ยวตำรวจลงอ่ะ ก็ปิดคลิปเนาะ ไม่ไหวละเดี๋ยวตำรวจมาก็โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เขาจะเป็นใครสวัสดีที่เราผมไปชิบะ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 บูบูบูเอบู
คนดูนะหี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 คน
ดูได้หีคนดูได้หีคนดูได้หีบูบูไม่ตัดออกด้วย